กะสวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ก็สิมีคลิปเก่าๆเด้งขึ้นมานะคะบ่ว่าสิเป็นไผนะคะที่เคยถ่ายร่วมกันหรือว่าถ่ายนำนำหนูนะมันก็สิเด้งขึ้นมาเนาะก็คือว่าเมื่อก่อนนะคะหนูก็เป็นคนที่รับงานแสดง เอ็ม วี แบบหลาย เอ็ม วี มากนะเป็นสิบแล้วนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยต้องหาเงินเองนะคะ ทุกคนก็เลยรับแบบทุก เอ็ม วี เลยมีงาน เอ็ม วี มากก็รับรับรับเลยนะคะ แล้วทุกกองถ่ายคือหนูสิสนิทนำทุกคนเลย ก็มีการหยอกมีการเล่นกันนำพี่ๆทุกคนเลยนะเพราะว่าหนูให้เกียรติพี่ๆทุกคนแล้วก็เล่นนำทุกคนเลย แล้วมันก็เป็นธรรมดาที่เฮาสิเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันพี่ๆนึกออกบ่คือ มันบ่มีหยังนะแหมหนูเป็นจังใดหนูก็ยังเป็นคือเก่ากับพี่ๆทีมงานทุกคนหรือกับไผกะสร้างนะคะ เพราะว่าพวกหนูน่ะได้ร่วมงานกันแหม ก็หนูบ่อยากให้มีคอมเมนต์นะคะ ไปในทางที่บ่ดีเนาะแบบ คือ มันเป็นงานของเฮาแหมพี่
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจ ไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบาย จากใจเด็กตายคนนี้นังเด็ดดีปลีเลี้ยงวัวทำร้าย ก็ไม่เคยคิดนอกใจ ไม่ว่าเธอนั้นอยากได้ สิ่งไรเธอห้ามไม่ ตายแทนฉันก็ทำได้ เพื่อให้รู้ว่าพี่ชาย บ้านบ้านแต่ได้ใจ
One two three ฝากเพลงนี้ลงช่วยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้พอ ให้พอ ใจเจ้า
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คน
อยากให้ขึ้นเวทีนกปาย อยากขึ้นครับ คือความฝันว่าอยากขึ้นนั่นแหละ เวทีนกปายเป็น เขาตอนนี้เขาเขาดังไปแล้วครับ เขา เขาทะลุไปแล้ว ผมเทียบกับกับนกปายไม่ติดหรอกครับแต่คือ ให้ไปเดินผ่านกล้องเขาก็ยังดีครับ เรา เป็นเด็กบ้านๆอยู่แล้วเดินเดินผ่านผ่านกล้องเขายังดีดีนะครับคือดีใจมากถ้าแบบ ถ้าวันหนึ่งแบบได้ขึ้นเวทีนกนกปายมันถือว่าเป็นอะไรที่ ภาคภูมิใจมากสำหรับผมนะผมก็คิดว่า ครูเบียร์ก็คง ภาคภูมิใจเหมือนกันเพราะ ส่วนตัวผมน่ะ ผมดูนกผมได้ดูได้ติดตามนกปายใน TikTok แหละตั้งแต่ คนกดหัวใจ กดหัวใจให้ไม่ถึง ไม่ถึงพันอ่ะไม่ไม่ไม่ถึงพันไม่ถึงไม่ถึงหมื่นประมาณหลักนั้นแหละหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะผมก็เออนั่งดูเข้าไปดู เขาก็น่ารักดีครับ เขาน่ารักดีครับหยอกกันน่ารักครับผม ผมก็เออ ติดตามติดตามมาจนเขาแบบ ขึ้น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 มี เอฟ ซี เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนทำให้เขามีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ได้ครับผม สุดยอดเลยครับ แล้วตกลงเขาเป็นแฟนกันจริงปะ อืม เซลเล่นเซลเล่น นกอ่ะชอบไปหยอกนกอ่ะชอบชอบไปหยอกไปแบบจะไปจีบจะไปจีบแล้วไปก็อืม ครูเบียร์ไปไหนผมก็ไม่รู้ครับ ว่าครูเบียร์ไปไหน ดู TikTok นกก่อน N O นกหกห้าห้าหกห้า เขาเป็นเพื่อนกัน นี่ แต่น่ารักครับน่ารักผมไปเจอแล้วครับผมไปเจอตอนเล่นตอนนั้นชลบุรีนะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นชลบุรีข้างๆเอ้ยพัทพัทพัทยาพัทยาตรงนั้นพัทยา ข้างๆอาจอมเทียนไหมหรืออะไรสักอย่างแล้วผมไปดูครับ ไปเจอนกปลายแล้วก็เจอแกปเปอร์เจอเต๊ะครับทุกคนน่ารักมาก